สวัสดีครับเต่าทอง Channel พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
รูดวะจำ บรรยากาศยามเช้านี้พี่น้อง ช่วงนี้รู้สึกเหมือนว่าอากาศ ท้องฟ้าเริ่มแห้งแล้งแล้วนะแล้งมา ประมาณน่าจะ5 วัน 5 วัน 6 วันละ 5-6 วัน ที่ฝนทิ้งช่วงไปนะครับ ท้องทุ่งนาก็เหือดแห้งชาวนาก็เร่งซ่อมข้าวเหมือนนาแปลงนี้เขาก็เริ่มซ่อมจริงๆน่าจะเก็บกักน้ำไว้นะฮะจะได้ ถอนกล้าที่อยู่ในคันนาแล้วก็ซ่อมง่ายนะครับ แต่ก็เทคนิค ของแต่ละท่านแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ยามเช้านี้พาพี่น้องชมทุ่งท้องทุ่งอันเขียวขจี ของวิถีชีวิตอีสานบ้านใต้เรานะครับ ก็ขอให้พี่น้องได้ รับฟังรับชมนะครับอนุโมทนาสาธุสะสมบุญ กุศลจากการใส่บาตรด้วยกันวันละเล็กวันละน้อยไปนะครับ ขอคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงจงมีแก่พี่น้องที่มารับฟังรับชมคลิปทุกท่านโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับสวัสดีครับ